สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง Tarn Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปตามล่าหาเกี๊ยวกันนะคะ ก็คือ
เกี๊ยวอะไรอ่ะ เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด ก็คือไปกินร้านอื่นมันก็ไม่อร่อยเท่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่ร้านดิ
เขาขายอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
จังหวัดนครนายกนะคะ
ใช่
เราต้องเข้าไปทางอะไรนะสะพานอะไรอะ
อืม ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร ก่อนที่จะแยกไป อะไรนะเขื่อนใช่ไหม
เขื่อนป่าสัก
บ้าเขื่อนป่าสักรถไฟเพชรบูรณ์
อ่ะ
อันนี้เขื่อนอะไรวะ
เอิม
เขื่อนอะไรอ่ะ ของนครนายกอ่ะ
นครนายกมีเขื่อนอะไรนะ
เขื่อนอะไรอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักตัก เขื่อนเอิม
ขุนด่านปราการชล
อ๋ออืมใช่
<laughs> ก็คือมันจะเป็นแบบว่าตรงสี่แยกที่มันจะแบบว่าแยกออกไปเขื่อนได้
ก็คือเราขับรถมาไกลมากเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
เพื่อมากินเกี๊ยว
เราไป ตามตลาดหรือว่าตามร้านต่างๆที่เขาขายเกี๊ยวอ่ะ
มันก็ไม่อร่อย
แล้วคือไม่อร่อยแล้วคือแบบบางทีเกี๊ยวมันอมน้ำมันแล้วก็ มันไม่อร่อยอ่ะคือไม่อร่อยอ่ะคือจากที่แบบว่าคำว่าไม่อร่อยของเราบางทีเนี่ยอาจจะแบบกินสักครึ่งนึงอย่างเงี้ยแต่อันนั้นคือไม่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะทำไมนึกถึงตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยจะแบบว่ามาตามหาตรงนี้นิดนึงว่า วันนี้เราจะเจอไหมเราจำได้ไหมว่าอยู่ตรงช่วงนั้นจริงหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าวันนั้นเราไม่ได้ตั้งใจที่แบบว่า จะ มาซื้อตรงนี้ เรากะว่าจะ ซื้ออย่างอื่นแต่คนเนี้ยเขาแบบว่าเอาเกี๊ยวด้วย พอมากินปุ๊บเขาชอบ เขาบอกว่าอร่อยแต่วันนั้นเราไม่ได้ชิมเลยนะคะเพราะว่า เขากินหมด เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมด้วยกันว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอร่อยเนี่ยมันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ตามไปเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็คือทางไป
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงที่ไหนเนี่ย
ตรงไหนไม่รู้ <laughs> ที่มีช้างตรงนี้
ตรงไหนไม่รู้ที่มีช้างนะคะ ที่จะไปเขื่อนขุนด่านใช่ไหม
นี่ช้าง ก็คือติดไฟแดงอยู่
คิดว่าจะเจอไหมวันนี้
บรรยากาศภูเขาเอ่ย
ไม่ได้ถามว่าบรรยากาศภูเขาเกี๊ยวอ่ะจะเจอไหมวันนี้
ไม่รู้
คิดว่าจะได้กินไหม
รู้แต่ว่าอยู่ตรงนี้แล้ว เราจะได้กินไหมนะ
มาลุ้นกันอีกไฟแดงหนึ่ง
ไฟเขียวแล้วครับ
ไม่แน่ใจว่าไฟแดงหน้าปะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
ว่าจะเจอหรือเปล่า
ใช่ เขื่อนขุนด่านปราการชล ตรงไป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 
แถวนี้รถเยอะเหมือนกันเนาะ
เราจะ ใช่เราจะเจอเกี๊ยวเราไหมนี่มันใกล้แล้วปะ
น่าจะใช่นะ
มันจะมีไส้กรอกหม่ำอยู่ข้างขวา
ข้างขวา
ข้างขวา
อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
น่าจะใช่มั้งถ้าที่จำได้หรือว่าตรงไปอีกไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้อะเพราะวันนั้นเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทางนี้มันเป็นแบบว่าติดไฟแดงอะแล้วเราก็แบบ
อันนี้
เจอเราก็เลยกิน
ไก่หมุนไม่กินจะกินเกี๊ยว
จำไม่ได้ แถวนี้เหรอ เลยนี้ไปมั้ง
อันไม่ใช่ไฟแดงนี้
อีกไฟแดงหนึ่งเนาะ
ขนมตาลลุงจ๋า
แต่อีกไฟแดงหนึ่งเนาะ
อีกไฟแดงนึงอันนี้อะไรขนมตาลอย่างเดียว
ใช่ แต่เราอยากลองตรงนี้มานะเอเขาเรียกอะไรนะไส้กรอกไส้อั่วเหรอ
มันยังไม่เปิด
เขาทำ ไม่เขาทำดูน่ากินแล้วแบบเป็นร้านที่แบบว่ารสชาติน่าจะได้นะ
เส้นทางลัดสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไม่ไป
เคยไปแล้วแต่ไปไม่ถึงไปไม่ถึง ไม่ไหวนี่ยกยำเล็กแซ่บก๋วยเตี๋ยวมาละ มีติ่มซำด้วยเราไม่อยากกิน เนี่ยตอนนี้ยังหาไฟแดงไม่เจอเลย บ้านทอฝันกาแฟเบเกอรี่โอ้ยตรงนี้มีบันไดนั้นด้วยเนี่ย คล้ายๆคาเฟ่ที่ไหนที่เป็นบันไดสีขาวถ่ายขึ้นไปบนท้องฟ้าได้อะ ที่เราลงไปภาคใต้ภาคใต้ปะยังไม่ได้ไปนี่ตรงนี้มันจะมีบันไดแล้วอะเขากำลังสร้างอยู่ใช่เมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นบันไดขาวๆขึ้นไปอะถ่ายยืนบนสุดอะแล้วก็แบบถ่ายเห็นมุมเนี่ยแน่เลยภูเขาอะ นี่อย่างวันหลังเราต้องมาเราเขาสร้างเสร็จก่อนอีกสักเดือนหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันนะคะ มันอยู่ตรงอะไรอนุทันเนี่ยก็ ป้ายเข้าผ่านมาทางเมืองใช่ไหมเมืองนครนายกป้ายตรงสี่แยกเมื่อกี้คือเรียกว่าเมืองนครนายก อยู่ตรงป้ายที่แบบว่าเขตอุทยานใหญ่ไปเขาใหญ่เฮ้ยแต่เมื่อกี้สวยนะวิวอะ
สาดใส่ดี
นี่นะคะอันนี้ก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครนายก น่าจะไฟแดงนี้ป่ะ
ใช่
อ้าวมันจะมีไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเลาะนี่เลย
มันมีแต่ขนมตาล
จริงเหรอ
เกี๊ยวไม่มี
ไม่เราเห็นคนขายอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจอดก่อน เราจอดตรงนี้ป่ะ
เนี่ย อ้าว มันมีแต่ขนมตาลอ่ะวันเนี้ย
ไม่ เราไม่รู้อะเมื่อกี้เห็นคนขายเขาอยู่ฝั่งโน้น
มันคือไฟแดงนี้แหละ
ใช่ เราเห็นคนขายอยู่ฝั่งโน้น
นี่ไฟแดงนี้เลย
เดี๋ยวเรารอดูคนขายก่อนนะ เขาขายอะไรวะ
เราจะได้กินไหม เปิดแล้วค่ะ มันจะมีไหมนะ
เราจะซื้อขนมตาลนะคะเราก็ถามเขาว่า อ้าววันนี้เกี๊ยวไม่มีเหรอคะ
วันนี้เกี๊ยวยังไม่มาค่ะ
ขนม
10 โมงนู่นนะคะ
10 โมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาจะมา
อ๋อเขาจะ
อ๋อ
อะไรก่อนไหมคะ
มาใช่ไหมเอาขนมตาลก่อนค่ะ
มะม่วงก็มีนะคะ
ตั้งใจจะมาซื้อเกี๊ยวเลยนะเนี่ย
เออ เขากำลังทอดอยู่
เอาเหรอ
เขาทอดแล้วเขาก็ออกมาไง
10 โมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
10โมงกว่าน่ะ
อีกนานไหมอ่ะเขาอยู่แถวนี้ไหมอ่ะ
อยู่จปรค่ะ
จะบลอ
อยู่แถวแถวเดียวกันค่ะแต่หนูออกมาก่อน
เอาเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
10 โมงเลยเหรอ น่าจะมาก่อนเนาะ
ได้อีกสักพักนึงอะค่ะ
ถามเขาหน่อยได้ไหมหนูเอา5 ชุด
ฮะ
5 ชุด
เอาห้าชุดใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวบอกเขาไว้ให้นะคะเดี๋ยววนมาใช่ไหมหรือว่า
ลองถามเขาหน่อยได้ไหมเขาออกมาหรือยังเราจะได้รอเพราะว่าเราไม่
หนูไม่มีเบอร์เขาอะค่ะ
อ๋อเหรอ ตายแล้ว
อยู่ใกล้กันแต่ไม่ได้มีเบอร์
ใช่ไหม ต้องนั่งลุ้นใช่ไหมอ่ะอีก10 นาที10 โมงใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวอีกสักแป๊บค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอแล้วกัน
เขาจะมาประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะแล้วก็นั่งกินรอเกี๊ยว
ขนมตาลที่เราซื้อเมื่อกี้นะ
อืม มันเป็นเรื่อง
ก็ขนมตาลก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะก็ ถือว่าโอเค แต่ว่าเนื้อตาลจะน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง ถามว่าเราชอบไหมชอบแต่ว่า ขนมตาลที่เราไปกินแล้วที่อร่อยและที่ชอบก็คือที่ ตลาดน้ำอะไรนะที่เราไปวันก่อน
อืมทำไมตู้มันเป็นสีสีอ่ะ
ไม่รู้โอ้ยเครื่องเสียงเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยเขามาด้วยกันอ่ะ
โอ้ย เครื่องเสียงเต็มทุกคันเลยอ่ะ
นี่สีขาว
4 คันเครื่องเสียงรวด นี่ก็เครื่องเสียงแหละ นี่อีกคัน กฐินแน่ๆเลย
ไม่มีคนนั่งในนะ
กฐินแน่ๆเลยเราตามไปดีกว่า นี่โอ้โหเป็นแถวเลยอ่ะ
อืมพอด้วยกันนะ
นู่นไงข้างหลังอะแถวนึงเลย มองดูข้างหลังอะ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ขบวนน่าจะเป็น10 คันเลยอะ
แต่ว่าคนน้อยมากเลยนะ นี่รถโรงเรียน
น่ะข้างหลังอีก น่ะสีขาวมาอีกกี่คันอะ โอ้โหอีก
เนี่ย ไม่มีคนนั่งนะ
เป็น10 คันน่ะ
ไม่มีคนนั่งนะ
ไม่รู้เขาอาจจะเขามีแหละแต่ว่าเราไม่เห็น
ไม่มี
เนาะ
บอกว่า
เนี่ย
ขโมยกัน
10เป็น10 คันเราลืมนับว่ามันมีกี่คัน
เนี่ยบอกว่าง
อุ้ยเขาโหลดเตี้ยสวย
โอ้ยติดคอ
สวยอะคันนี้แต่งสวยอะเขาโหลดมา
นี่อันนี้ก็บอกว่าง ไม่มีคนเลยนะ
อ๋อ ไปไหนอะ ไม่เป็น10 กว่าคันอะไปไหนอะ ทางนี้ขึ้นไปเขื่อนเหรอ
อืม
เนี่ยเป็น10 คันเลยอะ
ใช่เขามาด้วยกัน
แต่เราไม่ได้ถ่ายแต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ
ตาเดียวกันหมดเลย อืม
เราไม่ได้ถ่ายให้ดู เนี่ยเป็นแถวเลย
อุ้ย เนี่ยเครื่องเสียง คันนี้จะปิดท้ายปะ
น่าจะใช่
ก็คือตอนนี้เกี๊ยวก็ยังไม่มา
10กว่าคันอะ แล้วแบบส่วนมากเป็นรถแต่งเนาะเครื่องเสียงข้างในแบบ
ใช่
ล้นๆเลยอะ คือถ้าเปิดมาพร้อมกันนี่คือแบบว่าอยู่ไม่ได้อะ
เมื่อไหร่เกี๊ยวเราจะมานะ
ใช่ไหมแล้วทำไมเราทิ้งที่นี่อะ
กินขนมตาลเดี๋ยวมันอิ่ม
รอเกียวใช่ไหม
ก็คือตอนนี้9:53แล้วเกี๊ยวก็ยังไม่มาเลย
ใช่ใช่
เขาจะมารถอะไรนะ
ใช่เราจะได้กินไหมอะ
เขาบอกว่าร้านค้าอยู่จปรไม่ใช่ร้านค้าหรอกบ้านเขาอยู่จปร
บ้านอยู่จปร กำลังทอดเขาบอกกำลังทอด
คิดว่ามาขายก็คือกำลังทอดวันนั้นเรามากี่โมงถึงได้กินอ่ะ
เที่ยง
อืม
เพราะเราไปไหว้พระก่อน แล้วเราถึงมาเส้นนี้ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาทางนี้ก็ไปเขื่อนได้เนาะเราเคยไป
รอแล้วก็รอ
เพราะที่จริงมันจะเข้าตรงซอยนู้น ที่เราไหว้พระมาเราออกตรงเส้นนู้นมา ออกตรงไฟแดงนู้นมาแล้วเราก็มาโผล่ตรงนี้ ที่เราได้กิน
หนุนน้ำตาลไปช่วยเขาขายน้ำตาลก่อน
นี่ไม่ใช่ว่าไข่ไม่ไหวอ่ะ ถ้าไม่มีแดดอาจจะไม่ใช่ไข่ <laughs> แต่ว่า
ก็ดูเขาปิดหน้า
คือ แดดมันแรงมากตอนนี้ก็คือ9:54
เกี๊ยวก็ยังไม่มา
ใช่เพราะเขาบอกว่าจะมาถึงนี่ประมาณ10 โมง ใช่ไหมเราก็เลยรอถ้า10 โมงนี่แบบโอเคได้อยู่ ก็มารอลุ้นกันว่าความอดทนของเราอ่ะ จะไหวไหมในการที่รอเกี๊ยว
นี่นะคะเกี๊ยวเราก็มาแล้วเราจะกันเจอกันนะตอนแรกคิดว่ารถสีน้ำเงินเขามาจากทางด้านหน้านะคะ
เขาเรียกว่าอะไรสีออกเขียว
นี่ อ้ายมาแล้วนี่เขาหยิบให้เราแล้วนะคะ
ๆใช่
มาแล้ว
ร้อนมาก เท่าไหร่คะ
100จ้า ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ค่
ค่
ขอบคุณครับข
ะ
ะ
อบคุณครับ
จะได้คนแรกเลย
เราก็ได้กินแล้วนะคะนี่นะคะ สมกับการรอคอยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
5 ถุงเลยจ้า
5 ถุงนะคะอันนี้คือ5 ถุง
เราจะมาชิมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือเกี๊ยว
เกี๊ยวนะคะ นี่นะคะที่เรารอกันอยู่นะคะ อร่อยไหมอะวันนี้มันอร่อยเหมือนวันนั้นไหม เดี๋ยวเราต้องลองก่อน แผ่นเกี๊ยวไม่ขมนะคะ
ไม่ขม
เราเคยไปกินแบบว่าไปซื้อที่แบบว่า
ตลาดนัด
บางที่อะเราก็ไม่ได้ระบุชื่อนะว่ามันตรงไหน แต่คือแบบแผ่นเกี๊ยวขม แล้วก็มันเกี๊ยวอาจจะเหม็นน้ำมันแต่อันนี้คือของเขาไม่เหม็นนะคะ
นี่คือซอส
ก็คือตรงนี้ก็ถือว่า ในราคาถุงละ20 บาท ก็ถือว่า
เยอะ
คุ้มอยู่นะคะเยอะอยู่
เนี่ย
อร่อยใช่ไหม
ก็คือเขาจอดรถปุ๊บแล้วเขาก็รีบวิ่งมาให้เราเลย
ใช่เพราะรู้ว่าเรารออยู่
อืม
บางครั้งบางทีแบบว่าของตามสี่แยกไฟแดงบางทีไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ บางทีบางร้านขึ้นห้าง หรือบางร้านที่ขายแบบว่าเหมือนแบบ ร้านใหญ่หน่อย แต่บางทีไม่ใช่ว่าจะการันตีว่าอร่อยนะคะ อย่างเงี้ย20 บาทก็ถือว่า คุ้มแล้วก็อร่อย ก็ถือว่าผ่านค่ะ อันนี้คือถ้าเต็ม10เราให้10เลย
คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ